รอบหน้า โอ้โหเดี๋ยวค่อยหักกันเถอะทั้งนั้น ฮะ แดกเองอันนี้สั่งมาต่างหาก คนละครึ่งไหมประยุทธ์บอกมา ไม่ได้เดี๋ยว นี่ ไม่ใช่เตี้ยลงแต่มันอ้วนขึ้น เออความอ้วน บรรจุเนี่ยเท่าเดิมหกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เอออ่าลุกสิได้เพื่อนเออ คันต่อไปครับมาแล้วจะถูกจะแพ้ก็ขอให้แดงเอาไว้ก่อน จ่าเจมภูเก็ตครับใช่ป่าวะ เออใช่คันนี้ คันนี้แรงครับสามรัน รับแชมป์มาแล้วสองสนามซ้อนครับสำหรับ เอ็น จี โอ Super Open ล่าสุดก็ เอ็น จี โอ ล่าสุดที่เจริญผลชลบุรีด้วยฮะ จะถูกจะแทงแดงไว้ก่อนครับวงล้อเอสตองท่อสุดหัวหนอเงินจ่าเจมภูเก็ตวิชาญจันแก้วบอมรังสิตขับขี่โดยอามระยอง เอาละครับแสนห้าหมื่นห้าพันรออยู่ครับ มันแสบตาดีเหลือเกิน โอ้โห เอาละครับคันนี้ รับแชมป์มาแล้วสองสนามซ้อนภายในเดือนล่าสุดครับ มาสุราษฎร์วันนี้ครับเจภูเก็ต แฟนๆทางบ้านครับกดแชร์กันด้วยฮะดูผ่าน Facebook Fanpage นะครับทั้ง เอ็น จี โอ และ Sing Thailand แล้วก็เพจ เอส ตองครับ ก็ต้องรับเสียก่ออะไรแต่งด้วยนะฮะมาถึงแล้วนะครับบอมรังสิตครับ พร้อมพร้อมแล้วไปแล้วเว้ย หนึ่งจุดสี่แปด ครับพี่น้อง สามจุดเจ็ดสี่สี่สิบห้าเท่าไหร่ห้าเจ็ดศูนย์สี่เอาแล้วเว้ยแปดวิคันแรกแปดเก้าแปดเก้า แปดเก้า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 โอ้โห คันแรกครับแสนห้าหมื่นห้าพันบอมรังสิตขอเสียงตบมือ ยัดเก แปดจุดเก้าแปดสาม อามระยอง โอ้โห อายุเสียตังค์นะอายุ แจกเลย แจกเลย เจมภูเก็ตบอมรังสิต แจกเลย โอ้โห เย็ดแค่ลืมกันแล้วลืมกันแล้วพวกมึง มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งรอบครับต้อนรับอาร์มระยองบอมรังสิตครับ นี่ครับอันดับหนึ่งครับ คันแรกของเมืองไทยครับ โอ้โห สุราษฎร์ แตกจนได้ครับ แตกจนได้ แปดจุดเก้าแปดสาม ด้วยนะฮะ หกฟุต หนึ่งจุดสี่เจ็ด ร้อยเมตร สามกว่า แต่สองร้อยเนี่ยห้าเจ็ดศูนย์สี่ โอ้โห ใจเต้นตุ๊บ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 เลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของของนาโน่เนี่ยของโคศกนะเว้ย ไอ้ไอ้กอรับไปแสนห้าอีกห้าพันเดี๋ยวกูรับเองเอามึงรับไปแสนห้าห้าแหละเดี๋ยวกูไปหักภาษีพวกมึงเอา <laughs> ยินดีด้วยครับยินดีด้วยนี่คือ อ่าฝีมือช่างและน้องตัวขี่นะครับทีมงานบอมรังสิตทุกคนนะครับแล้วก็ ตัวขี่ยังอาร์มระยองแต่การแข่งขันยังไม่จบครับ